ดวงใจที่เชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยความเคารพเทิดทูนบูชา นำพาศิษยานุศิษย์จากทั่วทุกสารทิศมาแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ในพิธีจุดประทีปบูชาธรรม ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ บนแผ่นดินที่ท่านเผยแผ่วิชาธรรมกายครั้งแรกที่วัดบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม แม้เหตุการณ์ประวัติศาสตร์จะผ่านมานานนับศตวรรษ แต่เมตตาธรรมของท่านยังคงแผ่ไพศาลถึงกาลปัจจุบัน ศิษยานุศิษย์จึงตั้งใจประกาศคุณงามความดีของท่านให้เป็นที่ประจักษ์สู่สายตาชาวโลก พิธีจุดประทีปบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร ณ อนุสรณ์สถานวัดบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีกรรมเริ่มขึ้นด้วยเสียงสวดมนต์และเสียงโอวาทนำปฏิบัติธรรม ศิษยานุศิษย์ได้ปฏิบัติบูชาตามคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ด้วยการปล่อยวางทางใจให้หยุดนิ่ง ทิ้งดิ่งที่ศูนย์กลางกายเพียงอย่างเดียว พร้อมบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สร้างอารมณ์สบายให้เกิดขึ้น เพื่อเตรียมกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ให้เหมาะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ในพิธีจุดประทีปบูชาธรรม พระเดชพระคุณพระเทพสุวรรณโมลี ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี เจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหาร พร้อมด้วยพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ และพุทธบุตรธรรมยาตรา ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ และได้รับเกียรติจากนายสุรสิทธิ์สิทธิกรวานิช นายอำเภอบางเลน เป็นประธานนำสาธุชนร่วมประกอบพิธี
พระพุทธศาสนาของเรา จะเจริญรุ่งเรือง มั่นคงต่อไปเป็นหลักชัยให้ความสงบร่มเย็นกับโลกได้เนี่ย พวกเราต้องช่วยกัน ช่วยกันรักพระพุทธเจ้ามากๆ อยากจะให้วิชาธรรมกายก็เป็นวิชาของพระพุทธเจ้า เจริญมากๆให้ประโยชน์สุขกับคนมากๆ ก็ช่วยกันรักหลวงพ่อวัดปากน้ำให้มากๆ
สาธ
ต้องรักุให้มากๆ เราจะรักใครจะชมใครจะเคารพนับถือใครเนี่ย เราต้องเอาความดีของเขามาไว้ในใจใช่ไหม แล้วพวกเราก็ไปช่วยกัน ใช่ไหมเรา ช่วยเอาความดีของครูแม่ใหญ่ช่วยเอาความดีของ หลวงปู่เอาความดีของพระพุทธเจ้าเนี่ย เผยแพร่กันเอามาไว้ในใจมากๆชวนคนให้มารักหลวงปู่เราชวนคนให้มารักพระพุทธเจ้าของเรามากๆศาสนาเราจึงจะอยู่ยืนและก็มั่นคงได้
ภายหลังรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่า ศิษยานุศิษย์ได้พร้อมใจกันกล่าวคำถวายประทีปบูชาธรรม จุดความเลื่อมใสให้ถึงพร้อมทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ ก่อนจุดความสว่างไสวให้ขยายครอบคลุมลานบุญพิธี
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะจุดประทีปโคมไฟ
จักจุดประทีปโคมไฟ
เพื่อน้อมถวายเป็นกตัญญูบูชา
เพื่อน้อมถวายเป็นกตัญญูบูชา
แต่พระมหาปูชนียาจารย์
แด่มหาปูชนียาจารย์
พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ
พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ
พระมงคลเทพมุน
พีระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
เพื่อประกาศการกอบกู้
เพื่อประกาศการกอบกู้
และฟื้นฟูพระพุทธศาสนา
และฟื้นฟูพระพุทธศาสนา
ขอให้แผ่นดินแห่งนี
ข้อให้แผ่นดินแห่งนี้
จงเจริญรุ่งเรือง
จงเจริญรุ่งเรือง
รุ่งโรจน์สว่างไสว
รุ่งโรจน์สว่างไสว
ให้มหาชนทั่วล่า
ให้มหาชนทั่วล่า
เข้าถึงพระธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
และสถิตสถาพ ร
และสถิตสถาพร
ด้วยพระพุทธพระธรรมคำสอน
ด้วยพระพุทธธรรมคำสอน
แห่งการพระพุทธศาสนา
แห่งการพระพุทธศาสนา
ให้ยืนยงตลอดไป
ให้ยืนยงตลอดไป
ตราบนิจนิรันดร์เท
ติราบนิจนิรันดร์เทอญ
น
ความสว่างไสวของดวงประทีปที่ขยายครอบคลุมลานบุญพิธี สร้างช่วงเวลาอันน่าประทับใจให้ได้ซึมซับความปลาบปลื้มปีติยินดี และยิ่งปลื้มทบทวีเมื่อผู้มีบุญทุกคนพร้อมเพรียงใจกันระลึกถึงคุณอันไม่มีประมาณของพระรัตนตรัย ด้วยการสวดบทพาหุงและบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร จากนั้นได้ร่วมกันสวดบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีเป็นการตามระลึกนึกถึงท่านด้วยจิตที่เลื่อมใส ซึ่งความตั้งใจของทุกๆคนในที่นี้ส่งให้พิธีกรรมทุกขั้นตอนสร้างความสว่างไสวให้เกิดขึ้นทั้งภายในจิตใจและภายนอกโดยรอบบริเวณพิธี เป็นการปฏิบัติบูชาที่ถึงพร้อมทั้งทางกายทางวาจาและทางใจอย่างแท้จริง
ก็ได้เห็นถึงความเข้มแข็ง ของคนที่ที่มีแนวทางในการที่จะคงไว้นะครับ ซึ่งพระศาสนาเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนบางส่วนมันเหมือนกับเสื่อมไป แต่วันนี้เนี่ยเป็นการกลับมาของชาวพุทธ ซึ่งได้รวมตัวกันแล้วก็ได้ทำเรื่องนี้ ก็ต้องขอบคุณนะครับทาง วัดธรรมกาย แล้วก็ทางทีมงานของวัดคณะสงฆ์ แล้วก็ ชาวพุทธทั้งหมดนะครับที่ได้มาร่วมกันวันนี้ แล้วก็ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ ก็อยากให้ทำต่อไปครับ
เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับทำให้เราได้มองเห็นถึง คุณประโยชน์ของพระพุทธศาสนานะครับ ในเรื่องของการที่เราได้มานั่งสมาธินะครับ ได้แสดงความกตัญญูกตเวทีนะครับ ที่ได้ทุกคนได้ร่วมใจกันอย่างแท้จริงนะครับ ก็ เป็นภาพซึ่งจะได้เผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับ เป็นการกระตุ้นเตือนให้เขาได้มาสัมผัสในสิ่งที่ดีนะครับ ก็ได้อยากมาร่วมนะครับว่าเขามีวิธีการอย่างไรซึ่ง ได้จัดได้อย่างประทับใจในวันนี้นะครับ สวยงามมากครับผม
ประทับใจค่ะมาแล้วก็รู้สึกว่า เห็น สถานที่แล้วก็เห็นความตั้งใจของพี่น้องชาวพุทธค่ะที่จะตั้งใจรักษาพระพุทธศาสนาไว้ค่ะก็ช่วยในเรื่องของความสามัคคีค่ะว่าถ้า คนไทยไม่ช่วยกันดูแลรักษาพระพุทธศาสนาก็จะทำให้เกิดความแตกแยกถ้าเราเอาตรงนี้มาช่วยกันหล่อหลอมก็จะทำให้เกิดพลังขึ้นมาในเรื่องของความรักความสามัคคีค่ะ
หนูรู้สึกปลื้มปิติใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ ซึ่งหลวงปู่ก็ได้สอนวิธีนั่งสมาธิง่าย ๆ และหนูก็สามารถปฏิบัติตามได้ค่ะ
คำสอนที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้มอบให้กับพวกเรานะคะ ถือเป็นสิ่งที่มีคุณค่าจากนับจากประมาณไม่ได้ เพราะว่าหลวงปู่เนี่ยได้รื้อฟื้นเอาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ กลับมาให้พวกเราได้รับรู้กัน แล้วก็ได้ปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองนะคะ แล้วก็ต่อผู้อื่น ก็อยากจะปฏิบัติบูชานะคะ เพื่อตอบแทนพระคุณท่าน แสดงความกตัญญูต่อท่าน
ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิธี ให้เราได้ ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้ละเลอเผลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนทางมรรคผล พ้นภัยพานมารบีทา
This is very touching. This is very uh, uh, breathtaking, seeing lots of people are uh, gathering in Dhammakaya Temple of Thailand, and lots of people have uh, very big devotion for their religion, and all the candles and lighting, and it's very exciting, and all people are wishing their wishes and chanting and meditating together and uh, creating very nice atmosphere together, which is very breathtaking to me.
ศาสนาพุทธเฮามันบ่สวยเด้ค่ะ ยังดีอยู่คือเก่าค่ะแห่งได้ความรู้แห่งได้ได้บุญตื้มใจไปหลายๆนะคะ อยากให้มีจังซี่ลูกหลานก็สิได้นำความของหลวงปู่เฮาไปใช้ต่อไปค่ะ หลวงพ่อธรรมชโยเฮาแม่ค่ะ ทุกโครงการ ขอบคุณหลายๆหายหายเก็บหายไข่เด้อค่ะ หลวงพ่อค่ะสาธุ
ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจมากๆเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ เพราะว่าถ้าไม่มีท่าน ผมก็ไม่สามารถที่จะได้ศึกษาวิชาธรรมกาย จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เลย และวิชานี้ก็ทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในหลาย ๆ เรื่องนะครับ สามารถทำให้ผมเนี่ยยกระดับจิตใจของตัวเองนะครับ แล้วก็มีความสุขกับชีวิต และที่สำคัญธุรกิจก็ยังเจริญก้าวหน้าไปได้อย่างดีด้วยเช่นเดียวกันครับ
ก็คือตั้งแต่มาเนี่ยก็พก็ตั้งใจนะครับ นึกถึงหลวงปู่ในพิธีตลอดหลังหลังจากเสร็จพิธีไปก็รู้สึกว่า คือมันรู้สึกดีอะครับคล้ายๆว่าบุญอะหลวงปู่อะได้แบบ กันเรา กันกันให้เราอะอืมมีพลังในการสร้างบุญสร้างบารมีต่อไปได้ครับผม
การปฏิบัติบูชาด้วยการมาประกอบพิธีจุดประทีปบูชาธรรม เกิดขึ้นจากความตั้งใจอันยิ่งใหญ่ที่ต้องการประกาศให้ชนทั้งหลายได้รับทราบมโนปณิธานอันสูงส่งของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ที่ท่านได้สละชีวิตเป็นเดิมพัน ค้นคว้าจนกระทั่งค้นพบวิชาธรรมกายให้หวนกลับคืนสู่โลกใบนี้อีกครั้ง และนำมาเผยแผ่ครั้งแรกที่วัดบางปลา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นให้มวลมนุษยชาติได้ทราบว่าพระธรรมกายเป็นกายตรัสรู้ธรรมของทุกๆคน และเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง บุคคลผู้เสียสละเยี่ยงท่าน ผู้มีน้ำใจประดุจพระบรมโพธิสัตว์ และมีมโนปณิธานอันสูงส่งยิ่งใหญ่เช่นนี้ นับว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อโลกและจักรวาล การมาปฏิบัติบูชาในเส้นทางของท่านจึงเป็นสิ่งที่สมควรกระทำ และสมควรได้รับการสืบสานต่อไป ให้ผู้มาในภายหลังได้เกิดแรงบันดาลใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน เพื่อให้พบกับความสุขที่แท้จริงจากการมีที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงในชีวิต